สวัสดีค่ะ เราจะมาผสมดอกยิมโนจากเกสรที่เราเก็บเอาไว้ในตู้เย็นกันนะคะ เราจะใช้พู่กันแบบนี้จุ่มเกสรลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอามาปั่นที่เกสรของดอกนะคะ แต่วิธีการนี้มองไม่ค่อยเห็นเกสรของน้องเลยค่ะ ทำให้บางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าน้องจะติดฝักให้เราไหม เราก็เลยจะใช้วิธีการ ตัดดอกน้องออกไปเลยค่ะ โดยใช้มีดกรีดที่โคนดอกเบาๆนะคะ ระหว่างเกสรข้างใน แล้วก็หยิบดอกน้องออกไปเลยค่ะ แบบนี้ ก็จะเห็นเกสรชัดๆเลย แล้วเราก็หยิบเกสรตัวผู้เอามาใส่ในเกสรตัวเมียได้เลยค่ะ แบบนี้กดเบาๆค่ะ เสร็จแล้ว นี่น้องติดฝักแล้วค่ะ ฝักแตกแบบนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ ฝักกิมโนจับนิดเดียวก็หลุดแล้วนะคะ เตรียมนำไปล้างและรอเพาะเมล็ดต่อไปค่ะ